สำเนียงมาลำกลองมาขอยื่นขับกอง โอ้ยพอได้เป็นยาหอม ฝากพ่อแม่พี่น้องแผ่นยาหม่องพัฒนาปิน เสียงพินแคน ฟังแล้วมวนตลอดสิ้น บ่มีจืดจางหาย บอกความหมายอีสานไทยเป็นคู่ใจมานานเนิน
ขอบคุณครับ
พ่อแม่เอ้ยคนได้พากันเอินเมืองหมอแคนคือขอนแก่น โอ้ยเดโนเป็นแกนหลักต้นเงาปฐมเข้าเก่าต่อมา สืบบุญเดิมบ่น้อยนา ด้วยคุณค่ามหาศาล ให้ลูกหลานได้นำแนว ต่อเติมเสริมไป แม่บุญถมปันมุ่นให้เลนหลานได้สืบต่อ โอ้ยคุณพ่อแม่เพิ่นว่ามากกะดอ ขอย่อไปสิ่งที่ควร
กลับมาทวนความเขา ของตัวในอดีตผู้ฟังเอ้ยป่านมีจิตเจ็บปวดเล่าใจ เท่าผู้บ่าวทน นี่ความรักเป็นบ่ผลจังได้บนให้คนฟัง ความผิดหวังมาโดนก็วกวนเวียนเกี่ยว สีเสลียวผัวซ้อนนอนน้ำยังเป็นห่วง สีบาพวงคำเศร้าคืนเข้าเป็นบ่ลง เว้ากันซาจนน้องพี่ก็คือการดวงเลือไทยตัวมัน ทุกกะสารทุกแรงเศร้า พอผู้เป็นคนเฒ่าคอยถ้าฟังตั้งทาง ดวงเลือไทยน้องลาสิจ้าเว้าว่าจังได้
มาฟังแก้วแก่นไทยผู้ใจใหญ่ลูกคนสอง ให้ท่านลองมาพบนบมือย่อไว้ บ่มีไผเคียงข้างโตสาวนางบ่มีคู่เป็นสาวมามีละแม้แต่สู่แฟนสิสอนหากบ่มี สาวหมอลำผู้นี้อยากมีคู่มาเคียงสอง ไผอยากลองจับจองให้ส่งมาได้ลอยยิ้ม ไผอยากซิมนางนองให้ลองจ่าเว่าเบิ่ง นางผู้ไทยเปิงเซิงสิเปิดทางสองถาคอยเจ้าว่าบ่ลืม ใจของนางมันหักเป็นอึมครึมเลยหันอวยมาทางโบสถ์ เดี๋ยวนี้แสนลันทดหลงหักทางพองเจ้า แต่บ่มีความเบาไผได้น้องสิมาสอน บุญของนางมันหักมีแค่น้อย สิคอยท่าขึ้นหน้าเมือง ยแฟนฟัง
ทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ครับแสดงในทองเรือง บัลลังก์รัก บัลลังก์เลือด ชัยณรงค์คือโตขาลูกสองคนเกิดมาเดี๋ยวนี้เจริญใหญ่ ขุนไก่ลูกผู้ตน ดวงฤทัยลาลูกผู้สอง ตัวผมเองคือชัยณรงค์ซึ่งเป็นอมาตย์รับใส่ขององค์ภูริทัตแห่งนครหงสา ทำงานในองค์ภูริทัตมาหลายปีแต่ผลสุดท้าย องค์ภูริทัตก็บ่มองเห็นความดีเลยมันเจ็บใจนะ
พ่อเจ็บผมเจ็บมากก็พ่อ เสียนางของผมคือหลวงขมูลจังไดล่ะพ่อ
น้ำหัวใจของดวงฤทัยก็คือจันสุดา
ถูกต้องลูก อำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์มันสิไปใส่เสียต้องตกอยู่ในครอบครัวของเราอยู่แล้ว
แน่นอนครับพ่อ
เพียงแต่กำจัดหลวงขมูลให้มันตายไปเลยพ่อ
และกำจัดมเหสีจันสุดาเช่นกัน ถ้าหากว่ามีจันสุดาสักคนหนึ่ง ความรักของดวงฤทัยกับองค์ภูริทัตจะต้องสมหวังค่ะพ่อ
ดวงฤทัยลูก ใจเย็นๆซะก่อนลูกเรื่องนั้นมันตายโตอยู่แล้วต้องลูกสาวของพ่ออยู่แล้ว มันสิยากอย่างลูก ขอให้ลูกทั้งสองไปกราบคุณองค์พุทธิทัต ว่าพระมเหสีจันสุดากับบักหลวงขมูลเป็นสู้กัน นอกจากนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อเอง
พ่อคะ ความคิดของพ่อน่ะดีเยี่ยมมากทีเดียว มิน่าล่ะพ่อน่ะถึงได้เป็นพ่อของดวงฤทัย พ่อขา งานนี่น่ะเป็นงานใหญ่ดวงฤทัยกับพี่ขุนไก่น่ะรับรองว่าทำงานบ่พลาดแน่นอน
พ่อมั่นใจฝีมือลูกของพ่อทั้งสอง ขอให้ลูกทั้งสองจงทำงานสำเร็จ
ทุกคนพร้อมที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับเราหรือยัง
เพื่อพี่ขุนพวกผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ดีมาก ถ้าหากว่าเราทำงานนี่สำเร็จพวกเจ้าทุกคน ก็จะพลอยสบายไปด้วยรู้จักบอ แฟนฟังลำผู้ขอเตย เชิญฟังกันได้เลยเด้ออายพี่ชายหนุ่ม พากันนั่งเป็นกลุ่มกงเหล่าสีมวนกลุ่มหัวยมว่าใส่กัน มักแบบใดสิจ้าไทยบ่อันกลุ่มนั้นว่าเพลงสติง พวกผู้หญิงผัดอยากฟังลำเดินพองเพิ่นลำเกียง พวกผู้เฒ่าผัดตาเขียวอยากสิฟังเด้อเรื่องนำนิทานพากันว่า สาวหมอลำลูกพญาสิจัดให้ทุกๆด้าน ตามใจท่านคู่สุคน แฟนฟัง
ท่านชัยณรงค์คุณไก่และดวงฤทัยตอนนี้ว่างแผนแล้วทำไปบ่ยานบาท เดินทางเข้าสู่ห้องวังแก้วเฮือนพระองค์เพื่อตาบทูลความเท็จแห่งองค์กษัตริย์เจ้า บอกให้คุณไก่และดวงฤทัยประกาศทูลต่อพระองค์เจ้าว่าตอนนี้มเหสีจันสุดาและหลวงขมูลเป็นสู่กัน
อันนี้แนมเห็นฟ้ามืดครึ้มใจแห้งเติมขาหนึ่งหา ลาฝากเสียงตามลมมา อยากข่าวข่าว ผู้เคย เสื่อง และจำบ่ลืมแต่เขาพุ่นงานพระธาตุนาดูนยังจำได้ไอายพา เที่ยว และจากมาไกล หลายหอยเลี้ยว ใจยัง เกี่ยว จือบ่ลืมโอ้ยเด้อนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา อามวนค่ะ ขอเสียงผู้มาตะไก่ได้แล้ว ไกลจากมา น้องยังจำหน้าบ่ลืมจำฟังเตรึงหัวใจก็ยิ่งห่วงอาสารคามบ้านอายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายเคยส่งสายตาบอกคำเสื้อในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง เอายาวพี่นัดยาว ข้าหนึ่งเทียงหน้าละคนเคยพาเที่ยวข้าหนึ่งเทียงหน้าละคนเคยพาเที่ยวใกล้กันห้อยเลี้ยวก็ยังได้เกี่ยวพันจากเมื่อนั้นเดือนสี่ปีไกลใช่ยังขอเบอร์ว่าสิโทรมาเบาใจคนเหงาหอรอคอยว่าบุญใกล้กันแต่ผุนบ่เคยหูเรื่องราวจำสาวบ้านไกลได้บอกเพราะคนรูปหล่อหนุ่มสารคามเรามีสาวงามใกล้กันมาเคียงคู่ขวัญดึงใจคอยห้ามน้องเคยคุ้นหน้าประจำบ่ไปคิดนำละสาวคนบ้านไกลเป็นไปได้ส่งมาส่งข่าวก็เป็นไปได้โทรมาส่งข่าวมีเมียลูกแล้วบ่เคยหูเรื่องราวผู้สาวบ้านไกลใจวุ่นงานพระธาตุนาดูนจะหมุนมาอีกทีรอข่าวจากอ้ายบ่มีรอข่าวจากอ้ายบ่มีงานพระธาตุปีนี้ก็คงบ่มีสองเฮาเงาเงาแล้วหัวใจมันเศร้าชะหัวใจแล้วหัวใจมันเศร้าเห็นเฮาเป็นแค่แฟนเก่านุ่มสารคามอ้ายของบ่อยากเว้านำน้องผู้อยู่ไกลไผไม่อยากกะสิหาไกลแน่ไผไม่อยากก็เลยสิหาไกลแน่ว่าสนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย สาวบ้านไกลใจวุ่นงานพระธาตุนาดูนจะหมุนมาอีกทีรอข่าวจากอ้ายบ่มีรอข่าวจากอ้ายบ่มีงานพระธาตุปีนี้ก็คงบ่มีสองเฮาเงาเงาแล้วหัวใจมันเศร้าชะเงาเงาแล้วหัวใจมันเศร้าเห็นเฮา เป็นแค่แฟนเก่าน้องสารคามอายเขาบ่อยากเว้านำน้องผู้อยู่ไกลไกลแต่ยากก็สิหาไกลแน่ไปแต่ยากก็สิหาไกลแน่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย ขอบคุณพี่ชายที่น่ารักนะคะ
ขอบความสุขให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะ แม่แม่จ๋าคำเตือนแม่ มารู้แน่ เมื่อภายหลัง เมื่อวิมานนั้นพิมพัง น้ำตาหลังรู้พระคุณสัญชาติหญิง แม่ลิงไม่ทิ้งลูกความพันผูกแม่ลิงไม่เสื่อมสูญหาผลไม้ ในป่า มาเกื้อกูลให้ไออุ่น เลี้ยงลูกรักผูกพัน วันวันใดหากินคือว่าลูกอยู่หลังอยู่น้ำก็บินลงก็ไปขึ้นต้นไม้ก็กอดลูกมาสิงแม่แต่มันเป็นลิงฮักถนอมขนาดพัดเอาหน้าเอาปืนยิงใส่เอากายบังต้นไม้ตายทิพย์กระบอกแค่ แม่แม่จ๋า พระคุณแม่ เจ็บปวดแท้ เขาข่มเหงสำนึกผิด ในตัวเองด้วยอวดเก่ง ลำคำเตือนเราคนจน นั้นคู่ยากจะมองป่า นั้นไม่เหมือนสวยและรวยคือดาวเดือนเขาไม่เคลื่อนโดมลง ดิน ยามสูญสิ้นจนเก็บพ่อพ่อคิดพ่อคำแม่ยามเป็นผู้แพ้คิดถึงข้อแม่เตือนสิ่งเปื้อนติดหน้า พามองเศร้า ลูกกอดเข่า นอนไม่ได้ กินไม่หวานสงสารแม่ สุดแท้ สงสารทรมานลูกไม่นอนแม่ไม่นอน นอนพลิกความ พลิกกายย้ายที่อื่นลืมตาขึ้น เห็นแม่ นั่งข้างหมอนเสียงสั่นคือ ปนสะอื้นกอดลูกนอนสายลมอ่อน ตีสามใกล้เข้ามา เห็นลูกเจ็บ แม่อยากเจ็บ แท นเจ้า เห็นลูกเศร้า แม่ยิ่งเศร้า จริงนะ อดทนเอา ลูกเอ๋ยผิดหวังมา หญิงใดนะ จะรักเจ้า เท่าแม่ตอน
ปฐมย่อมือน้อม อภิวันก้มกราบบอกให้ทราบคู่สุนาพอลงป่าผู้ลาฟัง ในมือนี้ทั้งเจ้าภาพก็เริ่มตั้ง เป็นมือแมนวันมหา ชาวปฐมขอส่งเสียงหอดศรัทธาที่ผ่านมาเคยไปจาง อย่าเฝ้าว่างป่าทิมไล่ลืมลูกหลานเก่า ชาวปฐมยังได้เบาจมหาเจ้าตลอดกาล เขตดินแดนทุกหมู่บ้าน เคยได้ผ่านมาสนอง ได้มาลำฉลองงานพ่อแม่ทางพี่
คุณความดีของท่าน พวกลูกหลานยังจำจือ ยังเคารพนับถือบ่เคยลืมละใดยังจำไว้อยู่บ่เศร้า พวกพี่น้องบ่เว้าเฮายังห่วงหวังดี แต่บ่มีปัญญาสิยองยามถึงใด ฝากเสียงไปน้ำคืนแทนโตออกอากาศขอกราบการแทบเท่าให้ถึงเจ้าแม่นทั่วกัน ก้าวต่อไปนี้นั้นหากพ่อแม่มีงาน อย่าลืมหลานเช่าปฐมฝากข้าวถึงไปบ้าน บทนิทานในปีนี้ผลงานมีเหลืองไหม ก่อนบ่เด่นการแสดงใส่บ่ได้ อภัยให้แม่ผู้ลัง ผู้ฟัง
พระบาทเจ้าผู้ครองราชนครหลวง ปวงประชามีสุขสุมเย็นหายหอน
โอ้ยคุณแล้ว
บ่ได้อาวรณ์สำแนวใดในที
แมน
พร้อมกับองค์ชนนี่ผู้เป็นแม่อยู่ข้างปางกวงบ่ห่วงหยัง
แมน
มเหสีผู้ตั้งใจใส่บ่ไล่หนี้ จันสุดาเป็นคนดีได้ห่วมเฮียงพระองค์เจ้า ภูริทัตคือนามของข้าพเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองหงสา ด้วยความรักในครอบครัว
แม่
ประชาชนทุกๆคนล้วนอยู่กันอย่างสงบสุขบ่มีเรื่องเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น
พะยะค่ะ
เพราะว่าข้าพเจ้านี่เป็นกษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม
ครับ
เพราะว่ามีเสด็จแม่เนี่ยคอยสั่งสอนมาโดยตลอด เสด็จแม่สบายดีบ่พระเจ้าค่ะ
แม่สบายดี แล้วจันสุดาไปทางใดล่ะลูกคือบ่เห็นขึ้นมา
คุณเชยเห็นจันสุดาบ่นะฮะ
เอพระมเหสีทรงไปพระราชอุทยานพะยะค่ะ
อีกบ่ดนคงจะขึ้นข่าวเฝ้าดอกเสด็จแม่
ไปแต่เศร้าพุทธพะยะค่ะจะเป็นเรื่องใดพะยะค่ะ
เอ้า เป็นผู้ใดมานั่งหัวหล่อนอยู่นี่บัด
อ๋ออำมาตย์ผู้ใกล้ชิดเพิ่นก็มาเฝ้าเพิ่นตัว หัวหล่อนหัวหล่อนคือมึงอยากหล่อน
บ่ แล้วเป็นไผสัน
เอาอันนี้ลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายขึ้นหน้าเขาก็พอว่ะ เอาผีแต่มึงบ่
เอา
เอาสู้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 อ่ะนั่งลงนั่งลง ถือว่าคนสนิทกัน เอามาอย่างล่ะ
ขุนไก่สิเข้าเฝ้าพระองค์
โอ้ขุนไก่สิขึ้นเฝ้า
แมน
ทูลเพิ่นดิ
ขอถวายบังคมพระยาค่ะขุนไก่ขอเข้าเฝ้าพระยาค่ะ
เชิญ
รับอนุญาตจากเราซะก่อน อย่างน้อน้ำท่วมบ้านเด้อ
เสียงดวงฤทัย
คนหลักองค์บ่
เสียงดวงฤทัยในเสด็จแม่
พ่องเจ้าค่ะพ่องเจ้าค่ะ
โอ้ยพี่ยพี่
ดวงฤทัยแม่นเจ้ามีเรื่องขับอกขับใจอีหยังคือได้ห้องไห้มาแบบนี้
เออ
ทุกที่เจ้ามาหาเราเจ้าคือบ่เป็นจังซี่นั่นนะ
นั่นแล้ว
หม่อมฉันเหลือใจหลายไปค่ะพ่อง
แม่นเจ้าเป็นอีหยัง
หม่อมฉันไม่เหลือมากราบทูลไปค่ะ
มีเรื่องหยังล่ะดวงฤทัย
เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องบัตรสีบัตรเถลิง
อยู่ในคลิป
มันน่าอับอายขายขี้หนาหม่อมฉันบอกกล้าพูดดอกไปค่ะ
ถ้าเจ้าบ่บอกออกมาเนี่ยแล้วเฮาสิรู้เรื่องบ่ได้นะฮะ
พ่อเจ้าค่ะ เรื่องนี้หม่อมฉันจะให้พี่คุณไกลเป็นคนกราบทูลนะเพคะ
คุณไก่มีเรื่องอีหยังบอกมาดู
พี่คุณเร็ว
ขอพระทัยพระองค์ที่ให้ความกรุณาแก่หม่อมฉันพะยะค่ะ ข้าพระบาทบ่บังอาจสิล่วงล้ำเวลาคำย้ำวิการองค์ผู้บ้านโปรดอภัย อย่าใส่ใจความหาย คนใกล้ตายบ่เสียดายชีวิตซ้ำเรื่องเจ้าหญิงพระองค์ทำอยากมานำให้ไปเบิง หลวงขมูลบางอาจเลิงนัดองค์หญิงพระบาทเจ้าไป เว้าอยู่สวน
ไปสวนกัน
เห็นกับตา หลวงขมูลมันนั่นสวน ต่อยติงบักนาวสี เบิ่งท่าทางองค์หญิงคงเห็นดี ปล่อยฟรีมันคัน
ไปเอาบักนาวมาตำบักฮง
จูจีกันอยู่สวนห่างหลังหอปางองค์หญิงอยู่ เก้ากระหม่อมจังมาทูลให้รับลูกเมียเล่นสู่ทานบ่เห็น ในยามนี้
วางสั่นวาง
พระองค์พระยาค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ตอนนี้ องค์พระมเหสีจันสุดากับหลวงขมูล เล่นสู้กันพระยาค่ะพระองค์
คุณไก่ เจ้า บังอาจมาก
สมล่ะ เอาอย่างมาเว้า
คุณไก่ ถ้าหากว่าเจ้าบ่เคยร่วมเป็นร่วมตายในสนามรบกับเรามาก่อน
ถูกต้องไปอะ
เราจะฆ่าเจ้าทิมเสีย
นั่นแล้ว
การที่เจ้าเว่าออกมาแบบนี้ มันเป็นการดูหมิ่นพระมเหสีของเรา
ใช่ครับ
ทหาร
ไปอะค่ะ
จับคุณไก่ไปขังไว้เดี๋ยวนี้
พระ พ่อเจ้าค่ะ พ่อเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอลองแล้วไหมคะ เรื่องเนี้ยถ้าหากว่าหม่อมฉันกับพี่ขุนไกลกราบทูลเท็จแล้วก็หม่อมฉันทั้งเบิดเนี่ย ขอยอมตายเลยไหมคะ
โอ้
เสือหม่อมฉันจะกลัง ไปเบิ่งให้ไม่เห็นกับตาเพื่อความแน่ใจนะเพคะพระองค์
ภูริทัศน์
เสด็จแม่
ดวงฤทัยพูดมามันก็มีเหตุผล ลูกก็อย่าใส่อำนาจเกินเหตุ เรื่องที่คุณไก่ทูลมานั่น มันสิจริงหรือบ่จริงต้องพิสูจน์เบิ่งก่อน
สิบปากว่าบ่ทอตาเห็น ถ้าหากว่าเรื่องนี้มันบ่เป็นความจริงแล้วก็
ใช่
เจ้าทั้งสามสี่คนเห็นระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ
ยอมตายเลยเพคะ
ตายหมดแล้วล่ะ
คันมันเป็นคือเว้า
ไปพิสูจน์
คุณไก่มาทุนหามึงตายแท้ทั้งคู่ ภูริทัศน์ยังเสือใจองค์หญิงอยู่คงเป็นไปบ่ได้สิสาวใส่ใส่กา หลวงคำมูลท่านนั้นคงบ่กา คุณไก่ว่ายังสงสัย หลายประเด็นขัดกันทางภายในระหว่างใจสองคนนี้ ผมก็ดีก็ยังสงสัยซ้ำคุณไก่ทำหวังประโยชน์พี่น้องโปรดจับตามองนิทานในเรื่องนี้ สิดีแท้แม่นซ้ำได้ นี่น้อง
พระองค์เจ้าตอนนี้เมื่อได้ยินคำเบาทั้งสองทูลกา ภูริทัตพระบาทเจ้าให้เขาเป่าเทศทูลเลยตัดสินพระไทยไปเบิ่งทั้งสวนกวง
หลวงขมูลเลียวเห็นหน้า พวงทองมาอยากขอกอดปอดคำคำมืดแล้วจากไฟแล้วสิซองเห็น ผัวเมียกัน ก็สิพาดภาคเว้นขึ้นทุนกาบองค์หญิง อยากขออิงนอนน้ำลูบคำบักตุ้มตัง
เรื่องอีหยังจนป่านนี้ลูกเขามีสิบ้าปวง
บ้าจังใดเนาะพวง
ทุกวันคืนที่ยังควงบ่เคยห่วงดีๆในตอนนี้คิดจังใด
แต่ว่าเมียเจ้าของผู้งามนี่ล่ะเนาะ
ข้าวก่อนมาสิไปใส่บ่เข้าไก่ ลูบไล่คำคิง ขอแอบอิงนอนน้ำลูกคำคือตอนนี้ เว้าดีๆพี่สิไปสายแท้ จังอยากมาลังแก งอแงอยากเข้าบ่
ขอหอมก่อนบ่มีอย่างดอกนาง พวงทองล่าน้องยาเดา ผัวหักเมียผัวกะจังได้เว้า เจ้ากะยาถือสามาหยับไม้ผัวหอมจูบชมดมแก้ม
อายคนนะพี่
จูบขอแถมบัดสุดท้ายยกมือบายวลากร ลูกของเฮาพวมนอน คันแม่นเขาแอวไห้ คงบ่ได้ เหตุอีหยังเอ้ ในยาม นี้ พวง ผัวเมียกันนะพี่ขอกอดนี่ขอหอมหน่อยมาส่งแพงคือแถบูล่ะ
พี่ขมูล ลูกก็ได้น้ำกันจะสองคนปานีแล้วเด้พี่แล้วบางลูกกับว่าท่านได้นอนอยู่หันสิมาหอมจังไดเนาะ
ผู้ใดว่าลูกบ่ท่านได้นอนเดี๋ยวนี้พวงลูกเขาสองคนนอนเบิดแล้วนะพวงเนาะขอหอมขอกอดจากบาทแน่นอนแม่คุณทุนหัว
อยากอายคนนะแปงพี่
อายให้แหนงเดี๋ยวนี้ พี่น้องเพิ่นนั่งตากฝนอยู่หันเพิ่นก็แหงเชียร์ให้เฮาหอมกันต่อ หันมาฟังทางนี้เอาผู้ใดอยากเห็นหมอลำหอมกันขอเสียงดังๆหน่อย <laughs> นะพวงเนาะวันนี้นะพี่สิได้ไปธุระแล้วจังใดก็ดี จะได้พี่จักดอกสองดอกโอ้ยพี่ได้ชื่นใจนะเนาะไม่คุ้นทุนหัว
โอ้พี่ขมูลพี่ขมูลพี่ขมูล พวกมาอย่าเอาหอนปานนันเถอะพี่
เป็นอย่างอีกเอานี่พวง
จงอยากกะเว้นพี่ขมูลพวกมาเอาหอมเอาหอมซะเอา
หอมพนาพี่น้อง หอมก็หอมโลดเนาะกำขี้ดีก็กำโตดดอก เอาหอมก็หอมซะนะ
บุย ฝนตกกะว่าขึ้นหายปัญญามฝนหายบอกว่าเบียดเหมือดจังแม่นข่อยนายข่อยเปิดจังแม่นข่อยนายข่อยเปิด มือขึ้นกระตกมือนี่กระตกมาตกกระดอกกระเดียกันไม่สาวสัวจักบาทจ้ะ
ไปกระเลียใจคือกัน
ไอเป็นหยังลาต้นนาสาธารณชนคักๆไปหยังคือมาหาหอมแก้มกันจังสันบ่อายฟ้าอายฝนตี
อายให้ยังไงลุย หยอกกันซ้ำลูกนอนหลับซื่อๆนี่ละ
เฮ้ยจังสันละผัวไม่เมียไม่มักกันไม่ละพ่อจ้าแม่จ๋า คันพิษกันจังน้อยด่ากันไล่ขากันคือหมูคือหมานี่ไอสัตว์ โอ้ บ่หยอกซื่อๆล่ะ
ไปลุย
เออ
นอกจากสองคนน่ะ มีพ่วงเบิดผู้นี้กับพ่วงท่องผู้นั้นกับพ่วงแก้ว
เออ
สื่อจะว่ามีพ่วงน้ำมูใบใหญ่
โอ้ยตระกูลผู้ใหญ่นี่พ่วงหมดอันนั้นกับพ่วงทองอันนี้กับพ่วงแก้วใหญ่นี่ก็ลุยพ่วง
ลุยพ่วง
อันนี้กับพ่วงคือกันล่ะ
อันนั้นพ่วงอย่างนอนนั่น
พ่วงหำ <laughs> มันผู้ใส่เด้
พี่พวงทอง เมื่อคืนนี้นะพวงแก้วฝันบ่ค่อยดีแม่จ้ะพี่
ฝันอีกแล้ว
น้องฝันว่าหมอนขึ้นล่ากากับมาห้องแม่จ้ะพี่บ่รู้ว่ามันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายบ่พี่
จังสันเราความฝันขันบ่นอนกับเบ้าโทรศัพท์กันบ่เบ้าโทรศัพท์กับนอน
มันอย่างพี่ลุย
นอนหลายที่ละน้ำได้มันก็สีใหญ่ใส่หมอนมันก็ได้ขึ้นล่ามันบ่ล่ะดีตัวเห็ดบ่ขึ้นกามาห้องมองใดมาสกปรกกามักสิไปกินแห้งมักสิไปกินฉะนั้นแล้วบวกลบคูณหารคนสกปรกนอนแล้วก็บ่ตื่น
บ่แม่นพี่ลุยบ่เนาะคำนี้เนาะ
เฮ้ย
พี่ขมูลพี่ว่าจะไปธุระแม่นธุระอีหยังพี่
พวง ธุระที่พี่สิไปในมื้อนี้พี่ก็บ่รู้คือกัน
เอาคือว่าจังสัน
ว่าพระมเหสีไม่ธุระอีหยังกับพี่แต่ว่าพี่เป็นใจบ่ดีจังไดบุพวงทอง
เป็นจังไหนพี่
พวงแก้วกับมาฝันอีกว่าหมอนขึ้นล่ากามาห้อง
เออ
ฝันแบบนี้โบราณเพิ่นบอกไว้ว่าสิมีแนวบ่ดีเข้ามาครอบครัวเฮาเด้น้องละ
อย่าไปซ่าความฝันล่ะ
ถ้าภายในยามหนึ่งพี่กลับมาแสดงว่าพี่ปลอดภัยดีเด้อพวง
ให้อยู่
ถ้ากายยามสองไปแล้วพี่ยังบ่ทันได้กลับมาอีก แสดงว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพี่
เอาคือว่าจังสัน
ถ้ากายยามสามไปแล้ว พี่ยังบ่ทันได้กลับมา
ให้เอี้ยเนี่ยไปซื้อโล่งไว้ทานเลย
พี่ลุย
เบ้าหยอกเล่นซื่อๆอยากให้คลายเครียด
คนยังใจบ่ดีอยู่เจ้าก็ได้ ให้ทุกคนนี่ออกตามหาผมได้เลยเด้อ
เอาไปตามหาไสลา
พระมเหสีนัดไปสวนห้างพะนะ
อุ้ยเคยเห็นแต่สวมห้างสวนห้างก็ไม่เอ้ยได้สิพาน้องนุ่งไปตามหาดอก
ไปพี่คำมอน
อาจารย์สันเดชพวงดูแลลูกอยู่บ้านเด้อพวงเด้อ
สุขสมหวังแฟนมาฟังทั่วหน้า รอทีมงานปฐมมาเมื่อบุญเต่าเว้าจบ ฟังข่าวตามสายลมออกอากาศผ่านฟ้าอยากเห็นหน้าทาละไม เห็นแล้วน้องคงสิปากเป็นบ่ได้ โอ้ยอยากไล่ให้ขึ้นมือ สาวปฐมสาวงามเอาเหลือบังแล้วพอปานนั้น โอ้ยน้อแม่ แนวว่าคนคือกัน สวรรค์ปันมาให้ สิสวยงามปานใด ลูกไผ่เจ้าเท่าแม่ยา เป็นหมอลำก็ทำให้ทำนาคือสถาพี่น้อง ผู้ฟังลองบ่ตั้งกัน พ่อแม่
หลวงขมูลตัดสินใจลงบ้านไปตามคำจดหมายว่าบ่ฮู้เหตุภาคหน้าสิเป็นแท้เป็นจังใด สังหรณ์ใจพอแห้งแต่บ่ท่านจ่าเว้า ตอนนี้หลวงคำมูลได้บอกพวงทองว่าสิไปหาพระมเหสีเพิ่นเขียนจดหมายมานัดคือสิมีเรื่องสำคัญอยู่ดอกว่าซั่น ฉากนี้เพี้ยนมาหาจันทร์สุดาราชินีพระบาทเจ้าออกมาเว้าต่อแฟน หลวงคำมูลเพิ่นนั้นมีเรื่องใดขับแค้นจังได้ส่งสารถึง พระนางเหลืองว่ามันเป็นความจริงจึงออกมาสวนกวาง พระมเหสีจันทร์สุดาตอนนี้ได้ออกมาที่สวน หลวงคำมูลเขียนจดหมายไปหาว่าสันพี่น้อง